Diffuser อ่ะภาษาอังกฤษ diffuser ภาษาไทยนะไม้หอม คนชอบเรียกไม้หอมคนดูชอบเรียกไม้หอม เดี๋ยวผมจะ กินไหนหอมเหรอเดี๋ยวผมให้ดูพี่ชาย ได้กลิ่นใหม่มา3กลิ่น ของโจมาโลนนี่แหละ โหมันแอบว่ะ ชอบแบบเรียกได้ว่าข้างใช่เหรอข้างเลยเหรอ ข้างนี้ต้องมีหลายอันปะ หน้ากากข้างหลังทำไมแปลกๆดูดีๆทุกคน แปลกๆอะไรวะ ไอ้เหี้ยทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย มันจะมายังวะ ไม่มา คือมันจะอยู่แค่ในนี้ใช่ไหมไอสัตว์ อ๋อพระเอกเหรอ พอดีเลย เฮีย ไม่ทันในสัตว์รอบนี้ เอ้า เอ้า ไอ้เหี้ย พระเอกเหรอ เต็มตู้ใช้ไม่ทันมีเทียนกับพวกอโรมาด้วยเหรอ ของโจมาโลนอะนะ ไม่เอาครับไม่ไล่ อ้าวมีจิว2คนเหรอเดี๋ยวจบเกมนี้จะเปิดให้ดูว่าซื้อมีกินไหนบ้าง อ๋อซ้ำเลยเดี๋ยวรออะไร เกมนี้เป็นเกมหมาเหมือนเดิมไหมอ๋อเป็นเกมนี้ก็เป็นเกมหมาของมันนั่นแหละ เอาป่ะ เอาป่ะเซเบสอะเอาป่ะเอาป่ะ เอาป่ะเพื่อน เอาไหมอะ เอาไหม เอาไหมล่ะ เอาไหมเพื่อน เอาบอ เอาบอล่ะเอาบอ เอาบอล่ะ เอาบอ เอาบอล่ะ เอาบอ เอาบอเพื่อนเอาบอ เอาบอ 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 ตอนแรกอันนี้จะบล็อก2ทีเหมือนกันครับแต่มันเห็นพอมันแบบว่ามันบล็อกทีแรกปุ๊บเอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนอีก2คนล้มหมดแล้วนี่หว่า มันก็เลยแบบไอ้เหี้ยไม่บล็อกดีกว่า โดนด่าปะทุกคน ไปก่อนนะพี่เบนวันนี้ไว้มาแค่นี้สวัสดีครับผมมุ้ยมุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เป็นเกมตัวรอดไม่ใช่เกมกอดคอกัน เอาบอล่ะเอาบอ เอาบอเมื่อกี้สังเกตป่ะผมจะเลือกตีตัวที่เป็น ผมจะเลือกตีตัวที่ไม่ใช่ขาแมงมุมก่อนนะครับเพราะว่า save the best เราจะได้เต็ม ถ้าเกิดเมื่อกี้เราตีตัวขาแมงมุมก่อนไม่ทันนะ ถ้าเกิดตีได้ถ้าเกิดเลือกตีได้พยายามเลือกตีคนที่เป็นขาแมงมุม อ้าวโอเค happy ยิ้ม สยามเมืองยิ้มด้วยจากเพื่อน ไทยแลนด์แดนสบาย โอเค โอเค happy easy easy 4624 4624 yeah โอเค happy <laughs> มาดิมาดิเอามา เอาไหม rematch ไหมเพื่อน rematch ไหม rematch เปล่า rematch ไหม rematch ไหม แค่นี้เอง เห็นปะปากแจ๋วไม่กล้า rematch สักตัว จำไว้แค่นั้น ปากแจ๋วพิมพ์เก่งอย่างเดียว นี่ประโยคเด็ดผมครับ ประโยคเก่งผมเลยครับพิมพ์เก่งอย่างเดียวครับเล่นไม่ค่อยเก่งแต่พิมพ์เก่ง <laughs> ไอ้เหี้ย เล่นโง่เล่นโง่เองแล้วติดฉุนในสัตว์ทุกคน <laughs> เล่นไอ้เหี้ยเล่นโง่กันเองแล้วติดฉุนนะ ล่ะ อยากบล็อกสุดๆไงอยากบล็อกแบบว่าไม่ไหวแล้วอยากบล็อกสุดๆไปเลย ใช่ มีเซตแต่ ได้คลิปไม่ใช่มาเกมสั้นไปอ่ะได้คลิปก็คุยกัน5นาทีเล่นเล่น5นาทีแล้วก็ด่ากันมัน5นาทีแค่นั้น <laughs> เล่น5นาทีด่ากันมัน5นาทีไงเติงเติงแค่นั้น